กฎแห่งกรรม เรื่อง ความสุขที่ไม่ต้องค้นหา นิยามของความสุขหมายถึง การประเมินของแต่ละคนว่า ชื่นชอบชีวิตโดยรวมของตนเองมากแค่ไหน การที่เราบอกว่าเรามีความสุข จึงหมายถึงเรารู้สึกชอบหรือพึงพอใจกับชีวิตของตนเองนั่นเอง คนที่มีความสุขนั้นมักจะเป็นคนที่แทบจะไม่รู้สึกวิตกกังวลกับชีวิตตนเองเลย ชอบสนุกสนานอยู่กับเพื่อนฝูง และชอบประสบการณ์ใหม่ๆมีอารมณ์มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงขึ้นลงได้ง่ายๆและมักจะหวังว่าตนนั้นจะพบเจอแต่สิ่งดีๆในอนาคต ส่วนคนที่ไม่มีความสุขนั้น มักจะมีความรู้สึกว่าชีวิตของตัวตนเองย่ำแย่ ไม่สนใจความรู้สึกของบุคคลอื่นเลย หรือถึงขนาดคิดทำลายชีวิตตัวเองก็มี เพราะฉะนั้นความสุขจึงเหมือนสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิตมนุษย์ เมื่อรู้แล้วว่าความสุขคืออะไร คำถามที่ยอดฮิตเกี่ยวกับความสุขต่อมาก็คือ เงินซื้อความสุขได้หรือไม่ หลายๆคนเชื่อว่าความร่ำรวยและการอยู่ดีกินดีทำให้ตนเองนั้นมีความสุขได้ จึงพยายามทำงานกันหนักๆเพื่อเก็บเงินสร้างฐานะของตนเองและครอบครัว แต่นักจิตวิทยาได้ศึกษาพบว่า เมื่อเรามีสิ่งต่างๆที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตแล้ว ความร่ำรวยหรือเงินเดือนที่สูงเกินความจำเป็น ไม่ได้ทำให้มนุษย์เรานั้นมีความสุขมากตามไปด้วย ถึงแม้ว่าจะร่ำรวยติดอันดับมหาเศรษฐีก็ตามที การศึกษาก็พบว่า คนเหล่านี้ มีความสุขมากกว่าคนทั่วไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง หรือในคนที่ได้ขึ้นเงินเดือน เทียบกับคนที่ไม่ได้ขึ้นเงินเดือนเลย คนสองกลุ่มนี้ก็มีความสุขไม่ต่างกัน ดังนั้นความร่ำรวยก็เหมือนกับการมีสุขภาพที่ดี นั่นคือถ้าบกพร่องหรือว่ายากจนขึ้นมาแล้วจะทำให้ตนเองนั้นเกิดความทุกข์ได้ แต่การร่ำรวยมากหรือว่าสุขภาพดีมาก ก็ไม่ได้รับประกันได้ว่าจะมีความสุขมากด้วยเสมอไป มนุษย์ยอมรับความจริงที่ว่า พวกตนนั้นผจญกับปัญหาทั้งในระดับสังคมและในระดับบุคคล แต่ถ้ามองเจาะลึกลงไปถึงขั้นพื้นฐานก็จะพบว่า ปัญหาของมนุษย์ทั้งในระดับสังคมและในระดับบุคคล ก็มาจากความจริงอันเดียวกันคือ การที่ชีวิตของมนุษย์นั้นโดยธรรมชาติ เป็นที่ตั้งของปัญหา จะใช้คำว่ามีศักยภาพที่จะทำให้เกิดปัญหา หรือว่าไม่ปลอดรอดพ้นจากปัญหาก็ได้ทั้งนั้น ปัญหาในชีวิตของมนุษย์นั้นก็มีต่างๆกันและมากมายอีกต่างหาก เมื่อพูดตามความรู้สึกให้เข้าใจได้ง่ายๆ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความดี ความชั่ว หรือดีร้าย และสุขทุกข์ ถ้าพูดรวบรัดลงไปอีก ก็รวมลงไปในคำเดียวคือ ความทุกข์ อย่างคำพูดที่แสดงความรู้สึกเด่นชัดออกมาว่า มีชีวิตอยู่เพื่อสรรหาความสุข ก็เป็นการบ่งบอกถึงความทุกข์อยู่ในตัวแล้ว คือบอกว่าจะหนีออกจากความทุกข์นั้นไปหาความสุข และความทุกข์นั้นยังอาจส่งผลเกี่ยวข้องกับความดีความชั่วและสุขทุกข์ต่อไปอีกหลายชั้นอีกด้วย ที่พูดมานี้ยังอ้อมค้อมนิดหน่อย ถ้าจะให้ชัดๆก็ต้องพูดตรงไปที่ความจริงขั้นพื้นฐานกันเลย คือเป็นหลักความจริงง่ายๆว่า ความทุกข์เป็นสภาวะด้านหนึ่งของชีวิตมนุษย์ หรือว่าชีวิตนี้มีความทุกข์เป็นสภาวะด้านหนึ่งของมันเอง นั่นหมายความว่าเป็นธรรมดาตามธรรมชาติของชีวิตมนุษย์นั่นเองที่มีสังขาร คำว่าสังขารก็คือสิ่งที่ถูกปัจจัยปรุงแต่ง สิ่งที่เกิดจากเหตุปัจจัย จะเป็นรูปธรรมก็ตามนามธรรมก็ตาม ได้แก่ขันธ์ห้าทั้งหมด ตรงกับคำว่าสังคตะหรือสังคตธรรม ในคำว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ดังนี้เป็นต้น หรือสภาพที่ปรุงแต่งใจให้ดีหรือชั่ว ธรรมะมีเจตนาเป็นประธานที่ปรุงแต่งความคิดการพูดการกระทำ มีทั้งดีเป็นกุศล มีทั้งชั่วเป็นอกุศล ที่กลางๆเป็นอัพยากตะ ได้แก่เจตสิกห้าสิบอย่าง เป็นนามธรรมอย่างเดียว ตรงกับสังขารขันธ์ในขันธ์ห้าได้ในคำว่า รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยง และวิญญาณไม่เที่ยง ดังนี้เป็นต้น อธิบายอีกปริยายหนึ่ง สังขารตามความหมายนี้ยกเอาเจตนาขึ้นเป็นตัวนำหน้า ได้แก่สัญญาเจตนา คือเจตนาที่แต่งกรรมหรือปรุงแต่งการกระทำ มีสามอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือกายสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งการกระทำทางกาย คือกายสัญญาเจตนา อย่างที่สองคือวจีสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งการกระทำทางวาจา คือวจีสัญญเจตนา และอย่างที่สามจิตตสังขาร หรือมโนสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งการกระทำทางใจ คือมโนสัญญเจตนา สภาพที่ปรุงแต่งชีวิตมีสามอย่างเช่นกัน อย่างที่หนึ่งคือกายสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งกายได้แก่อัสสาสะปัสสาสะ คือลมหายใจเข้าลมหายใจออก อย่างที่สองคือวจีสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งวาจา ได้แก่วิตกและวิจาร และอย่างที่สามคือจิตสังขาร สภาพที่ปรุงแต่งใจได้แก่สัญญาและเวทนานั่นเอง ซึ่งจะเกิดมีเป็นไปโดยขึ้นตรงต่อเหตุปัจจัยหลากหลาย ไม่เที่ยงไม่คงที่ไม่คงทน แปรปรวนเรื่อยไป ไม่มีไม่เป็นตัวของตนมันเองอย่างแท้จริง เช่นจะให้คงอยู่หรือว่าเป็นอย่างที่ใจปรารถนาไม่ได้ ต้องว่ากันไปตามเหตุปัจจัย พูดสั้นๆนี่ก็คือมันเป็นทุกข์ เมื่อประมวลให้เห็นง่ายๆ ความทุกข์ที่เป็นพื้นฐานตามสภาวะของชีวิตมนุษย์ ก็พูดรวบรัดด้วยคำว่าชรามรณะ หรือเสื่อมโทรมและแตกสลาย แล้วจากทุกข์ตามสภาวะนี้ ก็ตามมาด้วยทุกข์ที่เป็นความรู้สึกต่างๆเช่น ความโศกเศร้า ความคับแค้นใจ ความเสียใจ ความพิไรรำพัน ในเมื่อตามสภาวะชีวิตมีทุกข์เป็นธรรมชาติพื้นฐานของมันอยู่แล้ว การที่จะแก้ปัญหาดับสลายความทุกข์ และการที่จะมีความสุขได้ มนุษย์ก็ต้องมีจิตใจที่มั่นคงในการอยู่กับความเป็นจริง เริ่มด้วยการจัดการให้ชีวิตของตนนั้นลงตัวได้กับความทุกข์พื้นฐานนั้น ความทุกข์ก็คือสภาพที่ทนได้ยาก ภาวะที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ สภาพที่บีบคั้น ได้แก่ ชาติ ชรา มรณะ การได้ประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รัก การพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก การปรารถนาสิ่งใดแล้วไม่สมหวังในสิ่งนั้น เมื่อพูดโดยย่อก็คือความทุกข์ เรียกว่าอุปาทานขันธ์หรือขันธ์ห้า โดยมีปัญญาที่ทำให้จิตเป็นอิสระจากทุกข์พื้นฐานนี้ หรือให้ใจอยู่กับมันได้สบายๆอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าทำถึงขั้นนั้นไม่ได้ ก็ให้ใจอยู่กับมันด้วยปัญญาที่รู้เท่าทัน วางใจ วางท่าทีถูกต้อง อย่างน้อยก็ยอมรับความจริง สู้หน้าเผชิญหน้ากับความจริงได้ด้วยปัญญาที่รู้เท่าทันความจริงนั้นๆ ถ้ามนุษย์มีจิตใจที่มั่นคงในการอยู่กับความจริงไม่ได้ ถ้าเขาไม่มีปัญญาจัดการให้ชีวิตของตนลงตัวกันได้กับความทุกข์พื้นฐานนั้น ก็จะกลายเป็นว่าเขาปล่อยให้ความทุกข์พื้นฐานนั้นกลายเป็นปมเป็นปัญหาที่แฝงซ่อนอยู่ในตัวตนของเขาเอง แล้วเขาก็จะมีชีวิตอยู่แบบปิดกลบปัญหานั้น บังตาจากความทุกข์และหลอกตัวเองปล่อยให้ปมที่ซ่อนอยู่ข้างในนั้นก่อปัญหาซ้อนขึ้นมาไม่รู้จักจบไม่รู้จักสิ้น บทธรรมบรรยายโดยพระพรหมคุณาภรณ์ ปอ ประยุตโต ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ